วัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ หลังจากเลิกงาน วันนี้เราจะมาอ่อมไก่นะครับ อ่อมไก่ ไก่อิหยังก็ไก่เหลืองพี่น้อง งามๆ นี่ผักเฮาพี่น้อง ผักชีลาว ผักชีลาว แล้วก็ผักกระจ้อนนะครับ บักเขือนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวสิอ่อมไก่หอมๆ สู่เบิ่งสู่กินพี่น้อง อันนี้กับแกล้มนะครับเนี่ย ตำบักตอง ตำบักตองนะครับ กับแกล้ม แล้วก็มีไข่เจียวด้วย มีข้าวสวยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำกับข้าว เดี๋ยวจารย์หลอยสิจวดให้จักหน่อยพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ คลิปนี้เด้อ ขออนุญาตบาดคำ เลิกงานแล้วมานั่งต่อบ้านน้องโด่งเหมือนเดิม บ้านอาจารย์โด่ง ยกไป จวดจาด หันมาทางนี้พี่น้อง บาดนี้ อวยมาทางนี้บาดนี้ อุ้ย บางทีล่ะครับ <coughs> อุ้ย แก๊ส เออ เดี๋ยว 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 ลงอีกก่อน เอาลงอีกก่อน ลงอีกก่อน โอเค กำลังเดือดพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วสิเอาไก่ลง จะอ่อมไก่ สูตรจารย์หลอยอีกแล้ววันนี้ เครื่องปรุงเราครบทุกอย่าง เนี่ย เมนูนี่จัดไป ไป ซิมเบิ่งดู ยำบักตอง เอาช้อน ช้อน ช้อน ช้อนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่ปอบเลย
เออ เอาลองดู เห็นบอกว่าอยากกินหลายวันแล้ว แม่บ้านน้องโด่ง ทดสอบดูสิ มันเป็นกับแกล้มนะ ไม่ใช่กับข้าวนะตัวนี้นะ
ใช่ไหมคะ โอ้ บักตอง
บักตอง บักตอง อู้ ในมันตัวนั้น เอาลองดูสิ เอาช้อนไปให้โด่งด้วย อือหือ ไป เอาไปตั้งบนเลย <laughs> หมู่เจ้า ขอเสียดอ่อมไก่บาดนี่ พี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ก่อนเด้อครับเด้อ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเอาไก่มาลงนะครับ นี่ พอเดือดปุ๊บเอาไก่ลงก่อน นี่ เทิงไก่เทิงฮวงไข่พี่น้องครับ ใส่นำกันเลย ขาไก่ตีนไก่มีครบเบิดเลยนะครับ แล้วก็ฮวงไก่ ฮวงไข่มัน สิอ่อมใส่ผักชีลาว มันสิเป็นออริจินอลหอมหวนนะครับ ใส่ลงไปแล้ว เครื่องปรุงครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ของแซ่บครับพี่น้อง ผงชูรสนะครับ ผงนัว ผงนัว ต่อไปก็จะเป็นปลาร้าครับ ปลาร้าครับ ปลาร้า อันนี้ นั่งถ่าก่อนเด้อ เฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อ สองผัวเมียนะ <laughs> รอสักครู่ ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอ รอสักครู่ รอสักครู่ น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาสักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ ปรุงไว้ซะก่อน จริงๆ เครื่องเคียงเฮาก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ที่เฮาตำใส่กันกับบักพริกแห้งนะครับพี่น้อง นะครับ นั่นคือเครื่องเคียงของเรานะครับ อันนี้ก็ปรุงไว้ก่อน <coughs> แล้วรอไก่สุกแล้วก็จะเอาผักมาลง เมนูอ่อมไก่นะครับ วันนี้ครับ เอา จวดจาดดู เออ เป้งพี่น้อง มาเด้อ ชนแก้วเด้อครับเด้อ <laughs> เป็นไงยำบักตอง ซดมึงดู เผ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า คุณนายเพิ่นว่าเผ็ดว่าซั่น
พอดีผมว่า
มันเป็นกับแกล้มไง เอาเขือมาดู บักเขือ บักเขือก็บ่ได้กินหลาย ใส่ดำหมดแล้ว เอาเขือใส่ลงไปก่อน นี่ ใส่ไปเลย ครับ ใส่บักเขือลงไป แล้วสุดท้ายก็จะเป็นผักนะครับ อันนี้คือเมนูอ่อมนะครับ เดี๋ยวเอาฝาปิดไว้ก่อน เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ เข้าให้ มาเปิดมึงดูพี่น้อง ปึ๊บ เข้าให้ อุ้ย ไข่แตกละโด่งเอ้ย โด่ง ไข่แตกละโด่ง <laughs> บ่แม่นไข่ มันเป็นไข่ฮวงเนาะ มา เอาผักมาใส่ได้บาดนี้ ผักอยู่ในเขียง ใส่ผักก่อน แล้วก็จะปิดไว้ ผักชีกับผักกวางตุ้ง หรือว่าผักกระจ้อน เอาลงเลย ลูกพี่ สูดลงเลย เนี่ย แล้วก็จะปิดฝาหม้อไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือไก่เปื่อยแล้ว แล้วก็เอาผักลงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคน เอาปิดฝาหม้อ โอเค เดี๋ยวก็ชิมทีหลัง ขณะนี้เรามาซดบักต้องต่อ ตำบักต้องเรา อันนี้เมนูกับแกล้ม เผ็ดเหรอ
หวานหวาน
โอ้ หวาน เมนูบักต้องนะครับ พี่น้องครับ เราจะซดบักต้องกัน เราจะซดบักต้องนะครับ เออ หวานอีหลี อีกสักคำ กับแกล้มโด่ง ซดโด่ง สามคนพี่น้องกินมาเนี่ย มื้ออื่นได้ยินข่าวว่าสิมีการกินหมูกระทะของวง
มีตติ้ง
มีตติ้งของวงนะ พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวยังไงจะ
ทุกวันเสาร์ครับ
จะถ่ายคลิปให้ดูพรุ่งนี้ แต่วันนี้เรากินกันสามคนก่อนนะครับ เอา เดี๋ยวอ่อมไก่แล้วจั่งว่ากัน อีกแป๊บหนึ่ง สุดยอด สุดยอด อู้ เผ็ดอีหลีว่ะ เผ็ดละ <laughs> บักต้องเจ้าเผ็ดละ
เผ็ดหรือยังครับ
อืด เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ปิดแก๊สแล้วครับ อ่อมไก่ อุ้ย ฮ้อนๆ เลย เอา ซิมเบิ่งซะก่อนแน่ล่ะ บ่ทันได้เติมเพิ่มเติมอีหยังอยู่ คือตักแล้ววะ ยังไม่ได้ชิมเลยนะ ขาดอะไรเพิ่มเติมไหม ชิมดูก่อน เอาชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อน คุณนายชิมก่อน
ฮ้อน ฮ้อน
โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อน
ว้าย
ขาดเหลืออะไรไหม
แซ่บ
เอาแซ่บตัก ขนาดกันแซ่บตักเลย ฮวงไข่ใส่ไป จาดไป ปูนไข่อยู่นู่น เออ ตักมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย มื้ออื่นหากินแนวใหม่ มื้อนี้กินซ้ำนี่ก่อน โอ้ย ไข่บักหลายเลยมื้อนี้ ไข่หลายกว่ามื้อนั้นเว้ย <laughs> ปูน ไป เอาน้ำนำ เอาผักชีอีก โกยผักชีนั่นน่ะ เออ ผักชีนี่มักแต่ได้ผักชีนี่ ตักเลยพี่น้อง ตักแล้ว เทิงบักเขือ เทิงผักชี มื้อนั้นเฮียโด่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินผักชี ไป มา เฮียโด่งนั่งรอแล้ว หลับแล้ววะจัก เอ้า มาเลย สุกแล้ว อ่อมสุกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่คืออ่อมไก่สูตรจารย์หลอยครับ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้องเฮา ตำบักตองกันยัง ทอดไข่ มา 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 จวด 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 ซิมเบิ่งดูบาดนี่พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ จวดจาด อ่อมไก่ อ่อมไข่ อ่อมไก่ใส่กันนะครับ มา มาพี่น้องมา เอาซิมเบิ่งดูคุณนาย <laughs> กล้องลายนี่มันบ่คือกล้องลายนั่น ในกล้องลายนี่มันสิเป็นแบบว่ามีวงกลมด้วย เป็นไง หอมไหม ฮ้อนบ่ <laughs> เอาดงซิมดง จัดไปอาจารย์ดง มือกีตาร์แห่งบ้าน ร้านบ้านเก็บตะวัน โอ้ เพิ่นมักไข่เด้ อาจารย์ดวงเพิ่นก็มักไข่ เปิดโถ แม่เด้งดึงเลยอะ เก็บ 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 อยากอาย อยากอาย เก็บนะ เก็บนะ เออ เออ นั่นแหละ ปาบเข้าให้ เป็นไหน เดี๋ยวขอซิมก่อนมานะพี่น้อง ผู้เฮ็ดบ่ทันได้ซิมอยู่ เดี๋ยวซิมนำกัน
แซ่บ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า แต่ว่า ในความรู้สึกในตอนนี้คือกินเหล้าแล้ว มันก็เลยขาดนัว
รอ เค็มพอสิตาย
เค็มแล้วเหรอ โอเค แสดงว่าเค็มแล้ว จัดไป ปลาแดก ขอใส่จนเบิดขวดได้บ้างอะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ มา มาครับ มา อู้ สุดยอด สุดยอด นี่ปลาแดกใส่บักคักเลย อู้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ขามันเปื่อยบ่ดง นั่นขามันเปื่อยบ่นั่น กินไหม เออ เอาไป เปื่อยบ่ ลองซิมมึงดู เปื่อยหรือเปล่า <laughs> หือ ว่าซั่นว่า หือ นี่คือสิบ่ทันเปื่อย <laughs> แต่ว่าก็ยำได้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ซั่นนะ เอา ผู้นี้กินแต่ไข่มันเด้อ ผู้นี้เด้อ อย่าไปกินขามันเด้อ ผู้นี้ เอา พี่น้องครับ ขออนุญาตบาดคำเด้อ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ กินข้าวกันแล้วบัดนี้ มื้ออื่นจั่งว่ากันเฮานะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิปะทาลงมื้ออื่นพุ้นละนะครับ มาถ่ายคลิปไว้ มื้ออื่นจั่งสิมีแนวลง คันซั่นบ่มีแนวลง ต้องถ่ายไว้พี่น้อง เอา จวด คือเก่าคือเดิม ฮักแพงแบ่งปันนะครับ คือเก่าคือเดิมพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้ว จวด